สวัสดีครับนักเรียนที่น่ารักทุกคนครับ อ่ะวันนี้วันที่สี่นะครับเป็นวันศุกร์ นะ เดือนมิถุนายนสองพันห้าร้อยหกสิบสี่นะครับ อ่าวันนี้เราจะมา ก่อนที่เราจะมาเรียนในวิชาครูเนาะ บางคนชั้นป .สี่ เนี่ย มีทั้งนักเรียน ใหม่เข้ามานะครับบางคนอาจยังจะไม่รู้จักชื่อครูนะครับ ครูก็จะแนะนำชื่อให้ ให้เรียนรู้ก่อนว่าครูชื่ออะไรนะครูชื่อจริงชื่อครูณภัสคำลานะครับ หรือคุณครูไอซ์นะครับคุณครูจะสอน พวกเราทั้งหมดป .สี่ อยู่สองวิชานะครับ ก็จะเป็นวิชาศิลปะและวิชาดนตรีนะครับ แต่ในช่วงเนี้ยนะครับที่นักเรียนก็รู้ดีว่า เป็นช่วงที่โรค กำลังระบาดนะครับคุณครูก็ฝากให้พวกเรา ได้ นะครับดูแลสุขภาพตัวเองให้ดีนะครับ อ่ะถ้าไม่เกิดอ่าเป็นการเสียเวลาครับมาเข้าสู่เนื้อหาบทเรียนกันเลยครับ อ่า วิชาศิลปะป .สี่ วันนี้หน่วยการเรียนรู้ที่หนึ่ง นะครับ มองเห็นคิดเป็นทำได้นะครับเป็นยังไงมาดูกัน อืม อ่าเริ่มต้นจากเส้นอีกแล้วนะครับ เส้นอย่างที่ครูเคยบอกเรียนไปหลายครั้งว่าเป็นสิ่งที่สำคัญเป็นพื้นฐาน ครับพื้นฐานที่ ศิลปะ ต้องใช้เส้นนะครับ อันนี้เราเรียนมาตั้งแต่ป .หนึ่ง นะครับป .หนึ่ง ป .สอง ก็ต้องใช้เส้นนะครับถามว่านักเรียนไม่ลืมนะ เส้นเป็นสิ่งสำคัญนะครับในการแสดงรูปร่างรูปทรง ความตื้นลึกและแสงเงาของสิ่งต่างๆนะครับ เป็นสิ่งที่ อ่าเป็นเป็นสิ่งชี้นำสายตานะครับและช่วยแสดงการเคลื่อนไหวในภาพ ดังตัวอย่างอ่ามาดูเลย รูปแรก เส้นสร้างรูปทรง นะครับ เส้นแสดงความหนาบางสมมตินะ เส้นแบ่งพื้นที่ เส้นชี้นำสายตา อ่าสายตาไงจากภาพไม่เลยรู้ว่าเออเด็ก ภาพไหนอยู่ใกล้อยู่ไกลใช่ไหมครับ รูปไกลสุดเอาดูภาพนี้กับภาพที่ไกลที่สุดก็คือนู่นรูปภูเขารูปก้อนเมฆใช่ไหมครับ อ่าคุณนะเข้าใจนะต่อมาเส้นแสดงแสงเงา อ่าแสงเงา อย่างเช่น เงาอยู่ด้านขวาแสดงว่าแสงมันเข้าด้านไหนครับนักเรียน แสงเข้าด้านซ้ายถูกต้องครับ เส้นแสดงความเคลื่อนไหวอ่าอย่างเงี้ย สิงโตกำลังกำลังกระโดดตะครุบเหยื่อหรือเปล่าก็ไม่รู้นะครับเนี่ย อ่าต่อไปครับ ตัวอย่างเส้นธรรมในธรรมชาตินะที่มีความแตกต่างกันครับนักเรียน นะ รูปต้นไม้รูป รูปต้นไม้ก็จะมีผลไม้ใบไม้ มีนก ลองดูนะอันนี้ต้นไม้ ภาพใบบัว อันนี้นะครับ อยากได้สไปเดอร์แมน สไปเดอร์ รูปต้นไม้ ไปดูคร่าวๆก่อนเนาะ สี มีอยู่ในธรรมชาติรอบๆตัวนะครับในทางศิลป์สีคือสิ่งที่มนุษย์สร้างขึ้นนะครับเนี่ยมนุษย์สร้างขึ้น เพื่ออะไรครับเพื่อใช้ในงานศิลปะ มีลักษณะแตกต่างกันเช่นสีเทียนสีไม้สีน้ำสีปัตเตอร์ สีเทียน สีน้ำ สีไม้และสีปัตเตอร์ แต่ที่เราเคยใช้กันทุกวันนี้ เราใช้สีไม้กันอยู่เนาะสีเทียนเรายังแทบไม่ค่อยได้ใช้กันนะครับ อ่าต่อไป นี่การผสมแม่สี บางคน ยังไม่รู้เลยด้วยซ้ำว่าสีอะไรผสมอะไรอะไรได้สีอะไรอ่ามาเริ่มแม่สีแม่สีมีกี่แม่ครับมีสามแม่นะ แดงเหลืองน้ำเงิน อ่ามาดูการผสมกันแดงเมื่อผสมกับน้ำเงินจะกลายเป็นสีอะไร สีส้ม เหลืองผสมน้ำเงินสีเขียวและน้ำเงินผสมแดงก็จะเป็นสีม่วง นะครับอ่าแม่สีแบบนี้นะคุณค่าของสีและเทคนิคการใช้สีชนิดต่างๆสีไม้ สีไม้สีน้ำสีบัตเตอร์ แต่ละสีนักเรียนเขาจะมีความเขาเรียกว่าเป็นเอกลักษณ์ ความสวยงามของแต่ละสีนะครับสีไม้ก็จะมีความโดดเด่นอีกแบบหนึ่งสีน้ำก็จะมีความงามอีกรูปแบบหนึ่งสีบัตเตอร์ก็อีกรูปแบบหนึ่งนะครับ ต่อไปเลย รูปร่างรูปทรงอ่าอย่างที่นักเรียนรู้รูปร่างก็เป็นอะไรครับเส้นรอบนอกกับ นอก รูปทรงในธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม ถ้าสังเกตและแยกแยะนะนักเรียนได้ชัดเจน จะช่วยให้การวาดภาพถูกต้องและง่ายยิ่งขึ้นนะรูปร่างอ่ะรูปร่างรูปทรงอันนี้เรา เรารู้กันอยู่แล้วนี่คือว่าทบทวนกันแล้วกันเนาะ อ่ะพื้นผิว พื้นผิวคือลักษณะของสิ่งต่างที่สามารถสัมผัสจับต้องหรือมองเห็นได้เช่นหยาบ ละเอียดขรุขระด้านมันเป็นตุ่มเป็นหนาม อ่ะ ดูรูปภาพที่กันนี้ผิวเขาเป็นลักษณะแบบไหนครับ ขรุขระไหม หรือเป็นตุ่มเป็นหนามอ่าเป็นได้ครับเป็นตุ่มเป็นหนามทั้งขรุขระเลยนะครับ แต่ฝั่งนี้ก็ผิวเรียบใช่ไหมครับผลไม้เนี่ย อ่าต่อไป เราจะครูปรับตรงนี้ใหม่ก่อน ตัวอย่างลักษณะพื้นผิว ลักษณะของผิวบางชนิดทำให้อยากสัมผัสจับต้องเมื่อมองเห็นเช่นผิวนุ่มปุกปุยของกระต่ายและแมวก็อย่างเช่นขนมันนุ่มใช่ไหมครับนักเรียน อ่านุ่มแมวอันนี้อะไรเนี่ย ตุ๊กตาอ่าน่าจะเป็นตุ๊กตาครับ หมีหรือเปล่า อ่าต่อไปลักษณะของผิวบางชนิดที่ให้ความรู้สึกขรุขระเช่นผิวคางคก อ่าหรือทุเรียน ต่อไปครับ ตัวอย่างลักษณะพื้นผิว พื้นผิวในธรรมชาติอ่าตอไม้ ข้าวโพดอันนี้น่าจะเป็นแอปเปิลนะครับ ไม่ใช่มะเขือเทศนะ พื้นผิวในงานทัศนศิลป์ที่มนุษย์สร้างขึ้น อ่านะครับปลาดาว อันนี้ปลาปลากระโห้นะครับ อันนี้อะไรเอ่ยไอ้ลูกโป่งอ่าโอเค ต่อไปพื้นที่ว่างพื้นที่ว่างในงานทัศนศิลป์คืออะไรครับคือบริเวณ ว่างที่ไม่มีอะไรปรากฏเลยบริเวณว่างในงานวาดภาพมีสองลักษณะคือ บริเวณว่างรอบรอบภาพ และบริเวณว่างในภาพอ่ะไล่ก่อน ภาพที่มีบริเวณว่างรอบๆภาพนี่ รอบภาพไม่มีอะไรเลยครับ ต่อไปภาพที่มีบริเวณว่างในภาพ อ่ะในภาพมันว่างครับมัน อะไรลูกมะเขือยาวใช่ไหม มันว่างไม่มีอะไรเลยนะครับแต่รอบนอกอ่ะ มันมี ภาพ รอบด้านอยู่ โอเคครับ การจัดพื้นที่ว่างในภาพให้เหมาะสมจะช่วยให้ผลงานมีความสวยงามและสีสัน และสียังช่วยทำให้พื้นที่ว่างพื้นที่ว่างนะ ในภาพสวยงามยิ่งขึ้น ดังตัวอย่าง มีภาพแรกภาพที่สองอันดูเอาเองกันนะครับนักเรียน ภาพที่หนึ่งภาพที่มีบริเวณว่างทำให้รู้สึกสบาย พักสายตา นะครับแต่ถ้ามาดูภาพที่สองเนี่ยโอ้อะไรไม่รู้เลยเต็มไปหมดเลยแน่นอึดอัดไหมครับทำให้บริเวณว่างทำให้รู้สึกแน่นอึดอัด มันไม่สบายตานะครับนักเรียน ต่อไปครับ อ้าวต่อไปจะเป็นแบบทดสอบนะครับจำนวนสิบข้อ อ่าครูจะอ่านโจทย์ให้ฟังให้เรียนตอบแล้วกันนะครับแล้วให้คะแนนในใจของตัวเองนะครับ แล้วก็จบจากคลิปนี้ นะครับคุณครูจะมีใบงานให้หนึ่งใบงานนะครับ คุณครูก็จะฝากไว้กับที่ครูประจำชั้น นะครับแล้วก็ เดี๋ยวคุณครูประจำชั้นจะประสานกับผู้ปกครองอีกทีนะครับว่า จะนัดให้มารับใบงานหรืออย่างไรยังไงนะครับ โอเคไปลุยกันเลยข้อที่หนึ่ง อืม เส้นที่ปรากฏใกล้ๆตัวสุนัขคือข้อใดอ่ะเส้นตรงนี้ กอไก่เส้นแสดงแสงเงาไหม มันเป็นเงาหรือเปล่าครับมันใช่เงาไหม ขอไข่เส้นแสดงรูปทรง รูปทรงมันใช่ไหม คอควาย เส้นแสดงความหนาบาง หรือว่างองูเส้นแสดงความเคลื่อนไหวเออไหนดีไหนดี เอาง่ายเลย หมาไอ้สุนัขตัวนี้กำลังทำอะไรครับ กำลังกระโดดวิ่งใช่ไหมครับงั้นแสดงข้อนี้ได้คำตอบแล้ว ตอบงองูเป็นคำตอบที่ ถูกต้องครับอ่าให้คะแนนแดงไว้หนึ่งคะแนนนะ ต่อไปข้อที่สองครับ แม่สีประกอบด้วยสีตามข้อใด อ้าวเพิ่งเรียนกันมานะครับดีนะกอไก่สีแดงสีเหลืองสีน้ำเงิน ขอไข่สีดำสีขาวสีแดง คอควายสีเขียวสีฟ้าสีชมพู หรือว่างองูสีเหลืองสีขาวสีชมพู อ่าคุณครูเชื่อว่าทุกคน ร้อยเปอร์เซ็นต์ของในห้อง คงตอบถูกทุกคนครับอ่าตอบเลยข้อนี้กอไก่ครับสีแดงสีเหลืองและสีน้ำเงินเป็นแม่สีนะครับ ต่อไปข้อที่สาม อ่าข้อนี้เกิดจากการผสม สีของแม่สีสองสีใช่ไหมครับเหลืองกับน้ำเงินจะได้สีอะไรเอ่ย อ่าตอบเลยไม่ยากใช่ไหมครับได้สีเขียวอ่าได้สีเขียวนะครับ ไปข้อที่สี่ สีชนิดใดให้ความเปียกชุ่มโปร่งใส อ่า เขาบอกเปียกชุ่มอ่าดินสอสีดินสอมันเปียกไหมครับ หรือว่าคอควายสีเทียนเปียกไหม งั้นข้อนี้ เออเดี๋ยวเดี๋ยวนะมันมีสองอันขอไข่สีโปสเตอร์ งองู สีน้ำ อืมนักเรียนครับข้อนี้นะ มันจะตอบได้สองอย่างแต่ขอไข่เนี่ยสีโปสเตอร์มันก็ต้องใช้น้ำใช่ไหมครับ แต่ว่า สี สีที่เปียกชุ่มและโปร่งใสที่สุด ต้องเป็น อ่าสีสีโปสเตอร์มีอันนั้นผสมมาอยู่แล้ว ต้องตอบงองูครับสีน้ำนะครับอ่าตอบงองูสีน้ำครับ ข้อใดอ่าข้อห้าข้อใดมีรูปร่างคล้ายรูปสามเหลี่ยม โอ้นี่ตอบเลยใช่ไหมครับตอบ เรือ ตอบขอไข่เรือใบนะครับ โอเค มาเดินทางมาถึงข้อที่หกกันละ ลักษณะของพื้นผิวในงานทัศนศิลป์คือข้อใด ก็การผสมผสานจากการจินตนาการของศิลปินหลายคนขอไข่การผสมผสานของเส้น สีรูปร่างของทรงช่องว่างและแสงเงา คอควายการผสมผสานกันของความฝันและความจริงใช่ไหมไม่น่าจะเกี่ยวใช่ไหมครับ งองู การผสมผสานกันของทราย ไม้และหิน อืม ข้อนี้ตอบไหนเอ่ย พื้นผิว พื้นผิวนะครับ พื้นผิวข้อนี้ตอบงองูการผสมผสานของทรายและไม้และหินครับโอเค ไปข้อเจ็ดครับ ภาพใดต่อไปนี้มีลักษณะผิวนุ่ม สับปะรดมันนุ่มไหมครับ นุ่มไหมครับไม่นุ่ม ขอไข่กระดาษนี่ ผิวเรียบไม่นุ่ม งองูช้อนแข็งงั้นตอบอะไรครับคอควายกระต่าย อ่าเก่งมากครับ จากภาพต่อไปนี้อ่า ผิวตามข้อใด คางคก ผิวลื่นหรือเปล่า อ่าบางคนอาจจะไปหลงตอบว่าผิวลื่นก็ได้เพราะมันมันลื่นใช่ไหมครับแต่แล้วมันลื่น อ่าข้อนี้ตอบ อ่าผมคิดว่า นักเรียนตอบถูกกันแหละ ตอบขอไข่ผิวขรุขระนะครับ โอเค มาต่อข้อที่เก้ากันเลยครับ บริเวณที่ไม่มีอะไรปรากฏในงานทัศนศิลป์เราเรียกว่าอะไร ไม่มีไม่มีนะ ไม่มีอะไรปรากฏนะครับ พื้นที่เรียบใช่ไหม ขอไข่พื้นที่โล่งคอควายพื้นที่สว่างงองูพื้นที่ว่างอ้าวได้คำตอบแล้ว ตอบอะไรครับนักเรียน ตอบอะไรกันเลย โอเค ข้อนี้ต้องตอบว่าพื้นที่ว่างเป็นคำตอบที่ถูกต้อง อ่ะสรุปข้อสุดท้าย ข้อที่สิบข้อใดไม่ใช่นะครับให้นักเรียนดูตรงนี้ไม่ใช่ การนำความรู้ไปใช้ในงานเอ้ย ความรู้ไปใช้ในการทำงานทัศนศิลป์ อ่ะกอไก่โจโจ้สร้างพื้นที่ว่างในการวาดภาพได้ทั้งเส้นและสี อ่าเขาถามไม่ใช่นะครับ โมโม่มองเห็นพื้นผิวต่างๆ ที่ปรากฏอยู่ในภาพวาด คอควายโดโดวาดภาพที่มีพื้นที่ว่างเพื่อให้ภาพไม่อึดอัด และสบายตาอ่างองูโกโก้ใช้เส้นสีแสงเงาสร้างพื้นผิวให้กับงานภาพ งานวาดภาพ อืมนักเรียนครับนักเรียนตอบได้ยังครับ ข้อไหนเอ่ยที่ไม่เกี่ยวกับ การนำความรู้ไปใช้ในทัศนศิลป์ ข้อนี้ต้องตอบว่างองูนะครับเพราะอะไรครับ โกโก้ใช้เส้นสีแสงเงาสร้างพื้นผิวอ่ามันไม่ได้เกี่ยวกับพื้นผิวนะครับพื้นผิวต้องเป็นอะไรครับ พื้นผิวต้องเป็นทรายเป็นหินเป็นอะไรที่มันพื้นผิวขรุขระใช่ไหมครับ โอเค อ่ะได้คะแนนรวมคะแนนได้เท่าไหร่บ้างเอ่ย นะครับ ใครได้หกคะแนนขึ้น ถือว่าผ่านเกณฑ์นะครับ แต่ถ้าใครไม่ถึงหกคะแนนก็ไม่เป็นไรนะครับ เราเป็นการทดสอบนะครับ ทดสอบการเรียนก่อน โรงเรียนเราจะเปิดการสอนแบบ ปกตินะครับ แต่ครูก็จะมีใบงานให้นะครับ ระหว่างที่เราเรียนออนไลน์กันเนี่ยนะครับ อ่ะสุดท้ายนี้นะครับ ก็ขอฝากให้นักเรียนนะครับ ดูแลสุขภาพตัวตัวเองให้ดีนะครับ แล้วก็ อย่าให้ ทุกอย่าง โรค ไอ้โรคร้ายตัวเนี้ย มันได้ เบาๆลงจะได้มาเรียนตามปกติกันนะครับ สำหรับวันนี้คุณครูไอซ์ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับนักเรียน บ๊ายบาย